สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋า ช่องนี้ช่องจริง บ่มีไผก๊อปปี้ได้ เพราะว่าพี่เป้ปรบมือ <laughs> มา มาแนบเข้ามาใกล้ๆ มื้อนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆ คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์ หรือส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้มา เป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ วันนี้พี่เป้มีสรุป ซึ่งพี่เป้ไปดูมาแล้ว อุ้ย 100 เพจ โอ้ย เป็นไผคือสิบอก มีไผส่ำพี่เป้แล้วมะ <laughs> เรื่องชำนาญขนาด อันเรื่องหวยนี่ชำนาญ ชำนาญสุด ถ้าเป็นครูกับครูวิชาการ มื้อนี้พี่เป้มีสรุปแบบ สรุปเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ มติเป็นเอกฉันท์เลยในคลิปนี้ เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตาม ไม่ชอบผ่าน ซึ่งก็ไม่มีใครการันตีเด้อว่ามันจะมา 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะ พี่เป้ไปส่องมาแล้วประมาณสัก 100 เพจนี่แหละ <laughs> พี่เป้ไปส่องมาแล้ว จากหลากหลายอาจารย์ หลากหลายกูรูนะคะ มีทั้งสูตรที่เหมือนกัน และมีทั้งสูตรที่แตกต่างกัน แต่เลขมันน่ะสรุปแล้วมาตรงกันที่เลขเดียว บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิมักหรือเปล่า ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป สมมุติ อันนี้คือสมมุตินะคะ คลิปนี้คือโซเล่ โซเล่เรื่องเลขกันเด้อ โซเล่แบบว่าอันความน่าจะเป็น ไม่ได้สรุปว่าเป็นของครูท่านใด อาจารย์ท่านใด อันนี้คือภาพรวมนะคะ ภาพรวมทั่วประเทศ สมมุติว่า 100 เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเลขมัน 100 เปอร์เซ็นต์ พี่เป้ไปเบิ่งมาแล้ว สมมุติว่า 100 เพจไหม อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย อันหันว่าเป็นทางการยามใดล่ะ อยากงงโลดดอก <laughs> พี่เป้ไปเบิ่งมาแล้วนะคะ สมมุติว่าเลขนี้ 100 เปอร์เซ็นต์ มี 80 เปอร์เซ็นต์ที่ลงมติว่าเป็นเลขนี้ คณะกรรมการลงมติเป็นเอกสารแล้ว คือเลขหยัง มื้อนี้เลข 9 เลข 9 ดังที่สุดในปฐพี ดังที่สุดในโลก ดังที่สุดในปฐพีนะ ตอนนี้ ลาวพัฒนาวันที่ 25 2568 นี้คือ 9 เลยพี่น้องเอ้ย สายรูดนะ วิ่ง สายรูด สายวิ่ง 9 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สายรูด สายวิ่งคือ 9 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มันมี 9 80 เปอร์เซ็นต์ 80 เปอร์เซ็นต์ของอาจารย์ทั้งหลายและกับกูรูทั้งหลาย ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ 80 เปอร์เซ็นต์มื้อนี้นะคือเลข 9 9 นี่มาแฮงแบบแซง มาแรงแซงทุกโค้ง บ่ได้แม่นมาแรงแซงธรรมดาเลย แซงทุกโค้ง <laughs> มักบ่ เก้าหยังว่าซั่นแหม ผู้ละคนก็ว่า เก้าหยังก็ได้ แล้วแต่ซุมเจ้ามัก เก้าหยังก็ได้ เพราะว่าเลข 9 เนี่ยที่พี่เป้ไปเบิ่งมาแล้วนะ ทุกแบบ 80 เปอร์เซ็นต์น่ะคือเลข 9 ถ้านะ ก็สิเป็นพวก 90 93 94 95 97 ที่แบบความน่าจะเป็นของเลข 9 90 93 94 95 97 ที่พี่เป้ไปเบิ่งมาเด้อ เลข 9 นี่มาอันดับ 1 ของมื้อนี้ 25 สิงหาคม 2568 อันดับ 2 เด่น 9 วิ่ง 9 รูด 9 คืออันดับ 1 รองจาก 9 คือเลข 5 5 5 หยัง บ่สิบอก 50 53 55 5 โอ้ย 50 53 54 55 และ 59 ที่พี่เป้มาเบิ่งมา เด่นที่สุดคือ 9 รอง 5 สายวิ่งสายรูดก็คือ 9 กับ 5 นะคะพี่น้อง เด่นที่สุดในสามโลก 9 สุดรองคือ 5 ที่พี่เป้ไปเบิ่งมานะ กะสิบ่แหวกออกจากนี่ เลข 9 นี่คืออันดับ 1 อันดับที่ 2 คือ 5 ไผมักเลขใดก็ซื้อเลขนั่นเด้อ <laughs> เริ่มยืนงงในดงตัวเลขแล้ว พอ <laughs> พอ มันหลาย จักสิซื้อหยัง ในใจพี่เป้ พี่เป้ก็มักอยู่เด้ 9 93 93 94 97 มื้อนี้สิซื้อหยังล่ะ มื้อนี้นะ มื้อนี้นะ ซุมเจ้าสิซื้อหยัง พี่เป้ยืนงงในดงตัวเลขกันนะเนี่ย สรุปนะคือ 9 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อ สายรูดสายวิ่งนะ 9 อันดับ 1 อันดับ 2 คือ 5 อ่ะ ถ้า 9 มา คุณชอบ 9 อะไร คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ถ้า 5 มา คุณชอบ 5 อะไร คอมเมนต์กันใต้คลิป หรือนะ มีหรืออีกในวันนี้ หรือคุณชอบเลขตัวไหน คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ เพื่อแบ่งปันแนวทาง หมู่สิได้ยืนงงได้หลงตัวเลขกับหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่แหละ จั่งใดก็ตามค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้โชคให้หมานให้ฮั่งให้มีเด้อพี่น้อง ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตาม ขอให้คุณโชคดี โชคดีจงอยู่คู่คุณตลอดไป ยิ้มออก ให้ยิ้มเป้ยๆ ให้หน้าบานเป้ย ให้หน้าบานแพงแหว่ง ให้ยิ้มเป้ยๆ ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ พี่เป้ก็ยังสรุปบ่ได้อยู่ <laughs> มันมาใหม่ เห็นใหม่มักหน้าเต็กเลยพี่น้องเข้าใจบ่ เขาว่าเห็นใหม่มักหน้า พอเลขนั่นมาข้อยก็คือ เลขนี่มาก็คัก เลขนั่นมาก็มัก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดแหละ อะ นี่แหละพี่น้อง สรุปมีมติเป็นเอกฉันท์ คือวิ่ง 9 รูด 9 นะคะ เด่น 9 รอง 5 นะคะ เด่น 9 รอง 5 ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามแหละ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง โชคดีนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาลุ้นกันเนาะ ขอให้อัน องค์ลงอีกเลยนะ <laughs> สาธุ สาธุยาวเถอะวะ สาธุ ขอให้อันเจ้าที่เจ้าทาง อันที่เพิ่นอยู่ในอันหม่องหมุนน่ะ สุกใส่ สุกเลขใส่ให้มันถืกกับเลขที่ผู้ข้าซื้อเด้อ สาธุ เนาะ <laughs> อ่ะ ไปเลยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ครบ 8 นาทีแล้ว ปุ๊บ เว้าลากมาขนาด ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย